วิทยาแบบใหม่กันบ้าง เป็นจิตวิทยาที่คนฉลาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ชนะมือที่สามแบบไม่ต้องออกแรงครับ ดึงโฟกัสของมนุษย์ได้ตลอดเวลา เช่นการพัฒนาตนเอง ไม่มีใครในโลกใบนี้ กล้าที่จะสูญเสียคนที่เขาพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ข้อที่สองครับ เขาวางตัวให้น่าค้นหาครับ หมายความว่าไม่ทำตัวให้อีกฝ่ายคาดเดาได้ครับ ใครก็ตามแต่ที่ไม่ตามจิกแฟน แฟนจะกลัวว่าคุณจะมีคนอื่นหรือเปล่า ทำไมไม่สนใจเขา ถ้าคุณทำตัวให้น่าค้นหา เขาจะกลัวคนอื่นมาแย่งคุณครับ และเขาจะไล่ล่าคุณครับ ข้อที่สามคือคนฉลาดเนี่ย เขาวางหมากวางเกมให้สองคนนั้น มันไปทะเลาะกันเอง หรือมันไปมีปัญหากันเอง แต่เราสร้างความรู้สึกให้แฟนหึงหวงเราครับ คุณมีหน้าที่ up value เพิ่มคุณค่าให้อีกฝ่ายมันยิ่งอยากได้ และในเบื้องหลังให้สองคนนั้นเขาไปมีปัญหากันเอง แต่คนเป็นหลวงส่วนใหญ่กลับกลายเป็นลงไปทะเลาะกับมือที่สามท้าให้แฟนเลือกครับ ก็ตอนนี้เขามองคุณเป็นของตายทำไมมันต้องเลือกคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนฉลาดเขาไม่ได้เดินเกมด้วยการลงไปสู้รบปรบมือกับใครทั้งสิ้น แต่คนฉลาดวางเกมให้เขาทั้งสองคนไปเคลียร์กันเองไปจัดการกันเอง แต่ตัวของเรามีหน้าที่เพิ่มมูลค่าให้แฟนยิ่งอยากได้มากขึ้นครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรัก ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดได้เลยครับ